ต้อง จับม้าในสนามใหญ่ ไล่จับในสนามใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไล่ม้าเขาในที่แคบนะจับได้ จิตของเราเหมือนกันต้องเข้าในที่แคบคือของอวัยวะทุกส่วนคือ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะนั่นจิตไม่ค้นคว้าออกส่งออกเดชออกไปข้างนอกนะนั่น บรรดาพระอรหันต์คือนาสอบทั้งหลายเนี่ย ที่ท่านพิจารณาแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าแต่เท้าขึ้นมาถ้าไม่ส่งเดชออกไปนะนั่น พิจารณานะนั่น แล้วที่นี่นะอุบาสกอุบาสิกาคนไหนพระเณรคนไหนนะมางกายออกนะให้เห็นกระดูกนะนั่น กระดูกกักซากอยู่นะนั่นขาวนะเยื่อในกระดูกอย่างนั้นอย่างนั้นนะนั่น หากว่าเราไม่เห็นเช่นนั้นนะกะประมาณเอาซะก่อนกระดูกเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น คาดคะเนซะก่อนเดาซะก่อนกะประมาณซะก่อนนะนั่นทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆเช่นนั้นเช่นนั้นไอ้ความโลภกว้างขวางนะ สัญญานะ สังขารนะความจำหมายนะนั่น มันคลายออกเสียแล้วเพราะทำบ่อยๆมันเห็นอริยสัจเห็นของจริงนะนั่น เมื่อเห็นลงไปแล้วนั่นต้องพิจารณาอีกกว้างขวางของศีรษะนะศีรษะนะแม่ ขาวกระดูกขาวอย่างไรเยื่อในกระดูกอย่างไรนั่นลงมาถึงคอนะนะลงมาถึง สันหลังนะกระดูกใหญ่งานอย่างงานใช่ไหมนะลงมากระดูกเท้านะนะพิจารณาแต่เท้าขึ้นมาถึงศีรษะแต่ศีรษะลงไปถึงเท้านะกระดูกอย่างเดียวนะนั่น พระเณรองค์ไหนอุบาสกอุบาสิกาคนไหนละเห็นอสุภะแล้วนะนั่น เรียกว่าเห็นธรรมะนะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่าคนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นตถาคตนะนั่นมันเห็นธรรมเห็นกระดูกแน่เห็นกระดูกแน่นั่นธาตุสี่เอาอันเดียวอย่าไปเอามากนักนะอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์เอาอันเดียวอันเดียวนะอานาปานสติอันเดียวนั่น พระองค์เอาไว้ในท้องน้อยเสดอนั่นวางพระทัยไว้ ไม่เช่นนั้นก็วางพระทัยไว้นาสิกคือจมูกนะนั่นลมมันผ่านขึ้นผ่านลงนะนั่นพระองค์กำหนดรู้ในพระทัยในพระทัยนะนั่น ลมละเอียดพระองค์ก็รู้ลมอย่างกลางลมอย่าง หยาบนะอย่างหยาบก็รู้ อ้าวความรู้ความฉลาดของพระโพธิสัตว์นะเป็นเกลียวนะนั่น ความเพียรเนี่ยเป็นเกลียวเป็นเกลียวนะขยันนะนั่นอ้าวความรู้ความฉลาดรู้ ลม ในท้องลมในทรายนะ ต่อไปต่อไปนะพระมหามรดนะไม่ ย่อท้อเหมือนกับพวกเรานะแข่งคลัดเข้าไปเข้าไปอ้าว เห็นลมปั่นขึ้นข้างบนคือศีรษะ ลมลงข้างล่างคือเท้านะนี่ พระองค์ทำไปไปทำไปทำไปนะนั่นอ้าว ลมทุกเส้นขนนะนั่นทำไปทำไปนะสำเร็จใน ปีสุดท้าย6 ปีสุดท้ายนะนั่น ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะพระองค์เอาอันเดียวอันเดียวนะนั่นเมื่อหนังสือมุตไทยท่านจันมัดกระดูกนะ มองเห็นกระดูกนะนั่น เพ่งกระดูกนะนั่นเห็นอยู่เช่นนั้นนะนั่น แล้วความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นซะแล้วนั่นไม่อยากแต่งงานนะผู้หญิงนะผู้ชายไม่อยากแต่งงานนะนั่น แต่งงานเอาลูกเอาเมียไม่แต่งงานนะเพราะเห็นอสุภะเห็นในความเป็นจริงนะนั่น คนไหนเห็นธรรมคนนั้นเห็นตถาคตนี่นี่แหละฉันใดก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มาก อย่าให้กายเนี่ยเป็นก้อนอยู่นะพระในดงไหนกายเป็นก้อนอยู่รับวิทยุนะร้อนนะ ติดโลภติดเสียงติดกลิ่นรสโผฏฐัพพะร้อนพวกอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกันนะ ไม่ทำความเหยียบคายในวิปัสสนาเนี่ยนั่น เห็น อวัยวะของตัวเป็นแปรนะนั่น กินข้าวเข้าไปนะข้าววันเดียวนั่น มันถ้าทำธาตุมันทำงานตึงตังตึงตังอยู่เอามือขำหัวใจเต้นตึกตึกไม่ใช่อื่นไกลไม่ใช่อื่นไกลนั่น หัวใจฉีดโลหิตเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนให้มีชีวิตอยู่นี่นะ นี่แหละฉันใดก็ได้ขอให้ตั้งอกตั้งใจมองกายให้เห็นอสุภะมันไหลออกนะ กินเข้าไปแล้ว แล้วมาทำงานต่างๆต่างๆสุดท้ายมันขยายออกอุจจาระปัสสาวะนะเมื่อคลาย